เอีย ได้แล้ว มัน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  เนี่ย เนี่ย
เนี่ย
เอาไปละ
แค่นั้น
สวัสดีครับผมผมกับผมโปรตุเกสงานสวนครับมือนี่ที่พามา วานแหลากด่างครับผมผลพานใจหยอกแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้โตยังไงเดี๋ยวเสียวขึ้นมาโซครับ เดี๋ยวอีพาไปใส่แน่งครับ นี่ถึงวานแหถึงใส่แน่งพร้อม นี่ใส่แน่งก่อน ใส่แน่งปลาซิว
น้ำลึก ไป
ได้บ่ได้ก็ ลองเบิ่งเนาะ ใส่ปลาซิว เด็ดใหม่ อู้อู้บอกยังไงเลยวะใจ โอ้โห หาน้ำหางหันหลุยๆเลยป่ะ ดังกดหยุดไปไป
อยู่นี่ละอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เห็นแล้วติ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วติ
สุดละ
เอ๊ะ
อยู่นี่นี่ละ สุดแล้วสุดแล้ว
เห็นแล้วติ
อืม
ว่ะ
มัน มันเร็วป่ะปลาคอน่ะ ตึกตักปึ๊ด
แหมันเป็นแหอันแหเผา
เนี่ยเอ็นมันร้อย
แห
มันเริ่ม เริ่มสีเหนียวไงละ บักแห้งนึงตบไงนึง
เตะ
อืม
เขาไปสิมันแลนน้ำหลังมันเนาะ
มาดิปิดบักแห้งนึง
อืม โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ปลาหน่อยหลายขนาดวะ
ว่าจะสอนมาเลยนี่
ตอน งมกัน โอ้แก้วตัวนี้ไหม พูดอ่ะ
โอ้มันหางนี่ไหมพูดอะไร
โอ้ปลาหน่อยหลายขนาดเลยวะ
น้ำมันปลาใหญ่สิไปเอาปลาหน่อย อืมใบไม้ขึ้นก่อน
นี่ตึกตึกเลย
โอ้ยเป็นยังซ้ำเดิม
พ่อดูสิ ไปยัง ไปยัง
เนี่ย
โอ้ ว่า
ดังอ่ะ เอาใส่ถุง
เอา คนถง ตัวใหญ่ ว่ามันตัวใหญ่คักเลย
ผมปัดใส่อะไรตัว
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว อึ๊ก
ตัวนี้ทำอะไรเดี๋ยวนี้
ว่ามันว่ามันใหญ่คัก เอ้ย เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว อึ๊บ โอ้โอ้มีอีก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  มีอีก
ไพ่แตก
ไอ้กลุ่มๆเลย มีอีกมีอีก โอ้โอ้ ปลากดอัน ปลากระเยง โอ้ปลาคนนี่มันเท่านั้นเลยเนี่ย โอ้ยปลากระเยงหน่อย
ปลาไหน
ป่ามันเป็นหน่อยๆดิเนี่ย เย่เย่ เย่เลยเอ้ยเอ้ย
ใส่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บอึ๊บ เอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ใส่ไงเลยฮะ ปลาคอ เอ้ย มาเบิ้งปลาครับเนี่ย เบิ้งใกล้ๆเบิ้งใกล้ๆครับเออด่ะเห็นว่าตัวใหญ่เออเบิ้งใกล้ๆนั่นละเออเนี่ย โอ้มันหมานครับสองตัวงามๆเลย เอา